ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้บอลตกเป็นหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างไอถัดบาวชไว้เจอซาบุเก้นนะครับผมได้บอลตรงให้ต่อบาวชไว้ไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมซาบุเก้นบุกมาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับพาดบัวต่อเนื่องไปนะครับสำหรับบอลเต็งตามคลิปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้รู้กันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบชิงชนะเลิศนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลเบติสเจอกับเชลซีนะครับเบติสจบอันดับที่หกของลีกสเปนนะครับส่วนเชลซีจบอันดับที่สี่ของลีกอังกฤษนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันที่สนามกลางเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าเบติสเปิดบ้านเบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ เบติสสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับห้านัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่ชนะใครนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบาเลนเซียไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มรวมดูแย่เลยนะครับส่วนเชลซีสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับและนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเบติสจะไม่บอบ สี่ สาม สาม นะครับตัวหลักๆก็จะมีโจบานี่โลเซลโซ อิตโก้และก็แอนโทนีนะครับส่วนเชลซีจะไม่บอบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับนำทัพมาโดยเอนโซเฟร์นันเดสโคปาเมอร์และก็เปโรเนโตนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นเชลซีเปิดราคามาต่อครึ่งเม็ดนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบมาทางเบติสมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เต็มที่น่าจะจบด้วยผลเสมอไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้รองเรอัลเบติสไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับย้ำอีกครั้งนะครับฟันต้องให้รองเรอัลเบติสไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับผมมองว่าอยู่เบติสน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ